เครื่องบินลำนี้นะคะเป็นเครื่องบินบาปที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่นะคะของประวัติศาสตร์โลกและก็ไม่มีใครลืมได้เลย เครื่องบินสอดแนมที่เร็วที่สุดของโลก
3, 2, 1, and liftoff.
เราไม่คิดเลยนะว่าสิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็คืออยู่ตรงหน้าของเรานะคะทุกคนเป็นกระสวยอวกาศที่สำคัญของโลกนะคะเป็นเครื่องบินเชิงพาณิชย์ที่เร็วที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ว้าวทุกคน นี่คือสุดยอดของประวัติศาสตร์โลกนะต้องจารึกไว้ อุ้ยทุกคนตรงนี้ดูดิเป็นดงไอ้นี้เลยอะต้นไม้ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมอสอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่เขาบอกว่าเจ๋งมากๆครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องมานะคะนี่เลยค่ะชื่อว่า Udvar-Hazy นะคะ มอสอะกว่าจะท่องชื่อนี้ยากมากเลย Udvar-Hazy Center นะคะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า เป็นเขาเรียกอะไรอยู่ในเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะของเดี๋ยว จำไม่ค่อยจะได้มันเป็น National Air and Space Museum นะคะของ ในเครือของ Smithsonian นะคะก็ถือว่าเป็นการรวมอะไรที่สำคัญสำคัญเนี่ยจะไว้ที่นี่ที่ตอนนี้มอสอยู่ที่รัฐเวอร์จิเนียนะคะทุกคน เนี่ยอยากจะบอกว่าถ้ามาที่เนี่ย เราจะต้องมาพิพิธภัณฑ์ที่นี่ให้ได้นะทุกคนและที่สำคัญนะเข้าฟรีเปิดทุกวันด้วยแต่ว่าจะมาเสียค่าที่จอดรถ15เหรียญนะคะอากาศดีมากวันนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะรอบๆน่ะ เป็นแบบต้นไม้สีแดงๆสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปดูนะเขาบอกว่าข้างในเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ อวกาศแล้วก็เครื่องบินในสมัย สงครามโลกครั้งที่2นะคะว่ามีอะไรบ้างเจ๋งมากบอกเลย มาทุกคนเราเข้ามาข้างในแล้วนะคะที่นี่เข้าฟรีนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วมองไปจะมีเด็กๆเยอะเหมือนกันเนาะน่าจะมาแบบมาทัศนศึกษาหรือเปล่าเพราะว่าวันที่เรามาเป็นวันศุกร์นะคะเดี๋ยวเราเพิ่งมาครั้งแรกเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงเขามีทั้งหมด2ชั้นเหรอ โอ้ทุกคนดูดิ นี่เครื่องบินเยอะเลยแล้วก็จะแบ่งเป็นหลายห้องมากๆนะคะเยอะมากที่นี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวมอสอ่ะจะ ดึงไฮไลท์แต่ละอย่างที่แบบเจ๋งๆมาให้ดูอันนี้เหมือนเป็นแบบให้เด็กๆได้ลองเข้าไปนั่งในพวกแบบ เครื่องบินยานอวกาศนะคะข้างล่างอารมณ์เหมือนตอนเราไปดูพวก บนเขาเรียกอะไรพวกตามค่ายทหารอะไรอย่างเงี้ยลุงสตีเฟนนะคะ Udvar Hazy นะคะนี่ใช้ชื่อของลุงเลยนะคะลุงเขาเป็นคนให้เงินนะคะในการสร้างพิพิธภัณฑ์อันนี้ขึ้นมานะคะก็ขอบคุณคุณลุงด้วยนะคะแต่ชื่อลุงอ่ะอ่านยากไปหน่อย <laughs> นี่ทุกคนตรงนี้เครื่องบินเพียบเลยและนี่ข้างหน้ามอส โอ้โห ยักษ์ใหญ่ ดำมืดมาเลยนะเนี่ยแหละเครื่องบินที่มอสตามหานะลำนี้โคตรเจ๋งและยังไม่มีใครแบบลบล้างสถิติเขาได้เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างใกล้ๆกันดีกว่า โหที่นี่มันอลังการมากๆเลยนะทุกคน โอ้โหทุกคน สุดท้ายนะ วันนี้มอสก็ได้มาเห็นกับตาแล้วนะคะอันนี้เป็น Blackbird นะคะเขาบอกว่าเป็นเครื่องบินสอดแนมที่ เร็วที่สุดของโลกเรานะคะคือในโลกนี้เนี่ยไม่มีเครื่องบินลำไหนที่ปฏิบัติการจริงๆแล้วก็เร็วเท่ากับ Blackbird นะคะ Blackbird เนี่ยเขามีชื่อจริงก็คือ Lockheed SR-71 Blackbird นะคะก็ถูกสร้างแล้วก็ใช้มา ตั้งแต่ปี 1960 นะคะทุกคนแล้วก็ใช้ปฏิบัติการในการแบบสอดแนมนะคะเขาบอกว่ามีความเร็วมากกว่าเสียง 3 เท่านะความเร็วมากกว่าเสียง 3 เท่าทุกคนคือความเร็วอ่ะเขาเรียกว่าถ้าเป็นมัคก็คือมัคตรีนะคะแล้วก็บินได้สูงมากๆนะคะ 85,000 ฟุตนะคะซึ่งมากกว่าเครื่องบินรบทั่วไปทำให้แบบโหหลบหลีกในการหนีแบบศัตรูเนี้ยได้เจ๋งมากๆเลย โหทุกคนนี่ท่อไอพ่นเจ็ตนะใหญ่มากถ้ามองทำมืออย่างเงี้ยใหญ่มากแล้วมี2อันนะคะความเร็ว <laughs> ลิ้นรัวและความเร็วมัคตรีเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 3,540 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทุกคนคือเร็วมากๆเลยอะ เราดูนะดีไซน์อย่างล้ำอ่ะอันนี้60กว่าปีนะคะที่เขาดีไซน์ออกมาแต่ตอนนี้ก็คือปลดประจำการแล้วนะคะแต่หลายคนอาจจะเคยได้ยินเฮ้ยมันเคยได้ยินว่ามีเครื่องบินที่สหรัฐอเมริกาเขาทำมาและความเร็วอันนั้นอะเร็วมากๆนะคะ 7,000 กว่ากิโลเมตรแต่อันนั้นอะมันเป็นการทดลองมันน่าจะชื่อ North America X-15 นะคะอันนั้นคือเร็วจริงแต่ว่าแค่ทดสอบแต่อันเนี้ยคือเร็วของจริงแล้วก็ใช้งานแล้วทุกคนเห็นรูปสกังค์ไหมคะก็คือ บริษัทที่ทำเนี่ยก็คือ Lockheed Skunk นะคะก็เป็นเครือของ Lockheed Martin นี่แหละนี่ไงรูปสกังค์อันนี้เป็นคนทำตอนนั้นโคตรเจ๋งอ่ะ นี่ Lockheed Skunk นะถ้าใครที่เป็นแฟนหนังเรื่อง Top Gun นะคะที่ดูทอมครูซเล่นนะคะเขาจะมีขับเครื่องบินลำหนึ่งนะคะเรียกว่า Dark Star นะคะแล้วก็จะมีเห็นโลโก้ของ Lockheed Skunk นะคะอันนั้นเขาก็ทำนะทำออกมาเห็นเขาบอกว่าความเร็วอ่ะ Mach 10 นะอันนี้ Mach 3 ความเร็ว 3,540 ใช่ไหมอันนั้นก็บอกว่า Mach 10 ทุกคนคิดดูนะว่ามันจะเร็วขนาดไหนแต่ว่าเครื่องบินอันนั้นอ่ะเขาทำมาจำลองเพื่อเหมือนเอามาเล่นแสดงหนังนะยังไม่มีอยู่จริงนะคะความจริงก็คือความเร็วที่สุดของโลกก็คือ ลำนี้นะ Blackbird Mach 3 ความเร็ว เหนือเสียง 3 เท่า ทุกคนดูใบพัดเครื่องบินลำนี้มันน่ารักมากเลยแล้วมันจะพาเครื่องบินไปได้เหรอ ตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยอันนี้ของจำลองหรือเปล่าอันนี้ของจริงนะอันนี้เป็นของนาซีนะคะเยอรมนีนะคะเขาคิดค้นลำนี้มานะคะชื่อมี163เขาบอกว่าในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยลำนี้มันเจ๋งมากเพราะว่าด้วยใบพัดขนาดเล็กแล้วก็งงว่ามันบินยังไงใช่ไหมมันใช้พลังงานจรวดนะเป็นเครื่องไอพ่นถือว่าในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่เจ๋งมากๆเลยนะคะทุกคนอันนี้มันวางอยู่นี่ถ้าดูจากในรูปเห็นไหมคือเขาใช้ไอพ่นนะคะพลังงานจรวดปึ้งแทนเพราะฉะนั้นไอใบพัดเนี่ยน่าจะมีไว้เพื่อเป็น prop เพื่อความเก๋ๆนะโอ้โห ลำนี้เจ๋งๆอยู่ ว้าวทุกคน นี่คือสุดยอดของประวัติศาสตร์โลกนะคะต้องจารึกไว้ห้องนี้เลยนะคะเรียกว่าเป็น iconic นะคะของที่นี่เลยนะข้างหน้ามอสเนี่ยก็คือกระสวยอวกาศ Discovery ค่ะทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมกระสวยอวกาศ Discovery เนี่ยมีความสำคัญกับมนุษย์โลกของเรามากๆนะคะเพราะว่าเขาอะ ได้ส่งกล้องโทรทัศน์นะคะ Hubble เนี่ยขึ้นไปนะคะข้างบนไอ้กล้องโทรทัศน์นี้เนี่ยมันจะไปหมุนอยู่รอบโคจรของโลกเราและสิ่งที่ทำให้มนุษย์โลกเราอะได้รู้ก็คือว่าเราได้รู้ว่าโลกของเรามีอะไรบ้างมีดาวเคราะห์มีเขาเรียกว่าอะไร วงโคจรของโลกเราเนี่ยเป็นยังไงนี่ถือว่าเป็นแบบ สุดยอดเลยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าใช้ปฏิบัติภารกิจมาทั้งหมด39 ครั้งนะคะคือ มันเป็น กระสวยอวกาศ ที่สำคัญมากๆนะแต่จริงๆแล้วทาง NASA เนี่ยเขามีส่งกระสวยอวกาศไปจนถึง5กระสวยนะคะแต่ว่า ยาน Discovery อันนี้เนี่ยคือเจ๋งสุดนะคะ Space Shuttle Discovery เนี่ย โอ้โห นี่เขาปฏิบัติภารกิจมาถึง39ครั้งนะคะก็ครั้งสุดท้ายนะคะเมื่อปี 2011 นั่นคือภารกิจครั้งสุดท้ายของ Discovery นะคะแต่ว่าถ้าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ภารกิจสำคัญที่เป็นกล้องโทรทัศน์ Hubble นะอันนั้นปี 1995 นะตอนนั้นมอก็ยังเด็กอยู่มีใครแบบทันไม่ได้ดูทีวีตอนแบบถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยป่ะเจ๋งมาก ใหญ่มากอ่ะ นี่ทุกคน ตอนนั้นที่ปล่อยนะคะที่ NASA นะคะคนก็มาดูกันเยอะมากเลยนักข่าวมารายงานกันเต็มโหยตอนนั้นคือมันเจ๋งมากเลยเนาะ แต่อันนี้มันเราไม่มั่นใจว่าเป็นปล่อยครั้งที่เท่าไหร่เพราะว่าเขาอะ มีภารกิจแบบปล่อยเรื่อยๆนะ แล้วก็ระหว่างที่เรารอเขาปล่อยนี่ขาอันนี้นะคะตอนที่นักบินอวกาศลงไปสำรวจหรือว่ายังไงเขาก็จะใช้ขาอันนี้ไว้แบบเดินอะ จะได้แบบล็อกตัวไม่ให้ลอย ทุกคนลองสังเกตดีๆนะกระสวยอวกาศอะมันจะอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วข้างๆอะเขาก็จะใช้จรวดนะคะในการนำส่งกระสวยอวกาศนะขึ้นไปข้างบนนะคะนี่มาแล้ว engine ทำงานแล้วสตาร์ทแล้ว
3, 2, 1, and liftoff.
ไปแล้วทุกคน
Liftoff of the 25th Space Shuttle mission, and it has cleared the tower.
ไป แล้วเห็นไหม จะเป็นจรวดนะคะเป็นคนนำขึ้นไปเราไม่คิดเลยนะว่าสิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็คืออยู่ตรงหน้าของเรานะคะทุกคนคะถ้าเรามายืนดูตรงนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆแล้วแต่ว่ามอชอบตรงไหนหรือว่าเขามี volunteer นะคะเป็นคุณลุงนะคะน่าจะเป็นวิศวกรนะคะถ้าเกิดว่าเรามีคำถามอะไรก็สามารถถามได้ซึ่งปกติแล้วเขาจะมีเจ้าหน้าที่เดินใช่ไหมแต่อันนี้เขาใช้ FaceTime แบบสดๆเลยนะเนี่ยนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็พูดคุยกับคนที่มีคำถามอะไรสงสัยนะคะก็ถามตรงนี้ได้เลย ทุกคนอันนี้ก็เป็น ดาวเทียมนะคะที่เขาบอกว่าออกแบบมาเพื่อ ติดตามดวงอาทิตย์ โห ตามดวงอาทิตย์เลยนะแล้วดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะร้อนขนาดไหนนะคะ เขาก็ ไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงเนาะ นี่อันนี้เป็นชุดนักบินอวกาศนะอย่างเท่และข้างๆนะคะอันนี้มอกำลังสงสัยอยู่ทุกคน มองไปมันก็คล้ายๆกับเก้าอี้แต่มองดีๆก็คล้ายๆกับ โถส้วมหรือเปล่าเมื่อกี้มีฝรั่งเขาเดินมาเขาบอกเฮ้ยอันนั้นมันห้องน้ำนี่ แล้วเขาบอกโอ้หรือว่าเป็นแค่เก้าอี้เราก็งงมากนะแต่ถ้าผู้หญิงจะเข้าใจนะคล้ายๆแบบขึ้นตรวจ ขึ้นตรวจภายในเหมือนกันนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแต่เพราะว่าที่นั่งมันมีรูตรงกลางไงก็เลยอาจจะเป็นไว้ขับถ่ายหรือเปล่าแล้วด้วยความที่ อยู่ในอวกาศอ่ะมันตัวมันลอยมันไม่อะไรก็เลยต้องล็อกไหมล็อกขาล็อกแขนไว้ตอนเราจะทำธุระส่วนตัวหรือเปล่า ทุกคนทางหน้าเราอันนี้คือ Robonaut มี astronaut อันนี้เป็นหุ่นยนต์นะคะที่ NASA เขาทำงานร่วมกับ GM นะคะผลิตหุ่นยนต์อันนี้ขึ้นมาเพื่อไปปฏิบัติการกับนักบินอวกาศในอวกาศนะคะแต่ว่าหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะให้เอาไปไว้สำรวจแบบพื้นที่เสี่ยงอันตรายนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเลิกใช้แล้วนะคะเพราะว่าเจอปัญหาเรื่องเทคนิคนะตอนนี้ก็เลยเอามาเอาไว้ที่นี่แหละให้เราดู รู้ไหมความฝันของมอสนะ อยากจะเป็นนักบินอวกาศสักครั้งในชีวิต และตู้นี้นะคะเขาก็จะเป็นรวมอุปกรณ์ของนักบินอวกาศที่ตอนขึ้นไปอยู่ในอวกาศเนี่ยใช้ยังไงนะคะก็จะมีเนี่ยใช้เหมือนคนที่อยู่ภาคพื้นทั่วไปนะมีมีดโกนหนวดมีอะไรแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยเขาจะมีใส่ที่ครอบอะที่แบบช่วยอากาศหายใจแต่เขาก็แต่งหน้านะอันนี้ความพีคมากแล้วทุกคนถ้ามาตรงนี้นะจะเป็นพวกอาหารของนักบินอวกาศมีเยอะมากนะแต่ว่าแต่ละอย่างหน้าตาดูไม่ค่อยน่ากินสักเท่าไหร่เลยนะคะเป็นพวกไก่พวกไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกินอะไรที่เป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ทุกคนเห็นท่ออันนู้นปะอันนั้นท่อฉี่นะฉี่ก็ต้องฉี่แบบผ่านท่อตอนแรกเราก็เอ๊ะลำโพงฟังอะไรนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นก็มีแผ่นแบบฟังแผ่นเครื่องเล่นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนซีดีอะไรสมัยก่อนเนาะเข้าไปก็ต้องมีเพลงฟังนะแต่ใช้เป็นซีดีเนาะ ถ้าว่างๆเบื่อๆก็นี่ค่ะมีลูกดอกให้เล่นอะไรอย่างนี้ นี่ไงหรือว่าจะเป็นฉี่เป็นแบบเป็นเหมือนกางเกงแพมเพิร์สก็มีเนาะ พอเราดูแบบนี้แล้วเราไม่เป็นแล้วนักบินอวกาศ ใช้ชีวิตลำบากอยู่เหมือนกันนะเขาก็เสียสละมากๆเลยเนาะ ทุกคนคะเครื่องบินลำนี้เนี่ย เป็นเครื่องบินที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของโลกนะคะนี่คือ Enola Gay นะคะเป็นเครื่องบินที่ ใช้ในการนำระเบิดปรมาณูนะคะไปทิ้งที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นนะคะภารกิจทิ้งระเบิดครั้งแรกของ Enola Gay นะคะก็ คือในวันที่ 6 สิงหาคมปี 1945 นะคะตอนนั้นมีพันโทพอนะคะเป็นนักบิน Enola Gay เนี่ยทิ้งระเบิดปรมาณูเพียงลูกเดียวก็คือระเบิดที่ชื่อว่า Little Boy ค่ะเหนือเมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น ระเบิดลูกนี้เป็นระเบิดปรมาณูแบบใช้ยูเรเนียม 235 มีอานุภาพทำลายล้างอย่างมหาศาล ทำให้ตอนนั้นมีจำนวนผู้เสียชีวิตทันที 70,000 ถึง 80,000 คนจากการระเบิดในวันนั้นและจำนวนผู้เสียชีวิตรวมภายในสิ้นปี 1945 รวมประมาณ 140,000 คนเมื่อรวมผู้ที่เสียชีวิตภายหลังจากผลกระทบของรังสีและบาดเจ็บค่ะ โอ้เนี่ยข้างหลัง มีอะไรอ่ะ มีป้อมปืนด้วย ไม่รู้ว่าตรงนั้นให้คนนั่งได้หรือเปล่านี่คือด้านหลังนะคะของ Enola Gay Enola Gay เนี่ยคนให้ความสนใจมากๆเลยนะคะนี่เขาจะมีทางเดินให้เราขึ้นมาชั้นบนนะคะเราก็จะได้เห็นชั้น2ตรงนี้จะได้เห็น ที่ นักบินนั่งด้วยนะคะนี่เราลองส่องดูนะคะ Enola Gay เนี่ยน่าจะมีที่เห็นเห็นปะมีนั่งหน้าสุดเลย1คนแล้วก็มีซ้ายขวาเป็น3แต่ไม่รู้ว่าเวลาปฏิบัติงานจริงๆอะไรเงี้ยน่าจะเยอะมากกว่านี้เนาะ ชื่อลุงอะไรนะลุงพอใช่ไหมที่เป็นคนนั่งอะ พันโทพอ ทุกคน ลองซูมไปนะมอลองซูมไปเห็นรูๆนั้นปะเนี่ยรูๆเนี้ยเหมือนจะเป็นรูที่แบบ ไอ้นี้ไหมปล่อยระเบิดหรือปะ Little Boy อ่ะอาจจะเป็นช่องนี้เนาะคนขับเครื่องบินใช่ไหมแล้วก็มีรูอย่างเงี้ย เหมือนตอนเราไปลงเรือดำน้ำก็จะเป็นเหมือนช่องปล่อยตอร์ปิโดอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะมีแค่นี้เลย โอ้ทุกคนโซนตรงนี้เนี่ยจะมีแต่เครื่องบินแบบลำใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะและนี่ข้างหน้าค่ะมอสมาเจอลำนี้เราก็เอ้ยสงสัยเราไปเจอลำใหญ่ๆมาเยอะ ลำนี้ก็เลยดูน้อยหรือเปล่ามันเล็กจริงๆอ่ะลองดูเปรียบเทียบกับมอสนะมอสเดิน1 2 3 9คือหมดแล้วอันนี้คือเครื่องบินที่เขาบอกว่าคิดค้นนะคะในรัฐแคลิฟอร์เนียในเมืองริเวอร์ไซด์นะคะเป็นเครื่องบินที่เล็กที่สุดของโลกในปี 1980 นะคะชื่อว่า Sky Baby นะคะแล้วก็เนี่ยคนขับแล้วก็ใช้จริงๆความเร็วสูงสุดของลำนี้นะคะอยู่ที่ 299 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ประมาณ 300 กิโลเมตรนะคะก็จิ๋วแจ๋วอันเนี้ยเขาบอกว่าคิดค้นในปี 1952 นะทุกคนสุดยอดปะล่ะ ทุกคนคะนี่คือ เครื่องบินโดยสารคองคอร์ดนะคะที่มีความเร็วเหนือเสียงนะคะแล้วก็เขาใช้งานจริงๆนะทุกคนอันนี้เป็นของสายการบิน Air France นะคะก็เป็นการร่วมมือระหว่างประเทศอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสเขาคิดค้นขึ้นมานะคะเขาบอกว่าเครื่องบินลำนี้นะคะบินจาก เมืองลอนดอนประเทศอังกฤษมานิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้ความเร็วแค่3ชั่วโมงครึ่งนะคะซึ่งปกติแล้วอาจจะ 7-8 ชั่วโมงเลยแล้วดูนะคะหน้าตาของเขาเนี่ยก็แบบ ดูข้างหน้าจะแหลมๆนะแล้วปีกเขาจะไม่เหมือนกับเครื่องบินทั่วไปปกติเรานั่งเครื่องบินจะแบบเฮ้ยเห็นปีกเครื่องบินชัดอันนี้ปีกเขาจะทำลู่เข้าไปนะคะเพื่อให้มันได้วิ่งความเร็วเหนือเสียงเขาบอกว่าอันนี้ความเร็วอ่ะ เป็นเครื่องบินเชิงพาณิชย์ที่เร็วที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะอยู่ที่มัค2นะคะมัค2ความเร็วประมาณ 2,000 นิดๆกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะซึ่งสายการบินเครื่องบินที่เรานั่งทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่900ถึง 1,000 นะคะก็แบบมากกว่าเท่านึงเลยนะคะ แล้วลองคิดดูนะว่าคนที่จะได้ใช้เครื่องบินลำนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นบุคคลสำคัญเนาะเพราะว่าตั๋วเครื่องบินแพงมากคืออันนี้เขาเลิกใช้แล้วนะคะคือในปีน่าจะเลิกใช้ประมาณ20กว่าปีแล้วนะคะตั้งแต่ปี 2003 สมัยนั้นตั๋วเครื่องบินราคาอยู่ที่ 20,000 เหรียญนะทุกคน นี่แบบตั๋วเครื่องบินตั๋วเดียวไปกลับนะ ลอนดอนมานิวยอร์กประมาณ 700,000 กว่าบาทนะคะถ้าเทียบเงินกับตรงนี้แต่ลองคิดดิ20 ปีที่แล้วโหมันเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนว่าเครื่องบินคองคอร์ดเนี่ยเหมือนอะไรเหมือนปลากระเบนหรือเหมือนนก หรือเหมือนอ๋อรู้แล้วเหมือนอะไร ปลาอะไรอะที่มันปากแหลมๆยาวๆอะแล้วมันก็มีปีกอะมันเรียกปลาอะไรนะ ใครนึกออกช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย โอ้โห ทุกคนที่ Udvar-Hazy เนี่ย เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคลังยานอวกาศแล้วก็เครื่องบินที่ใหญ่มากๆนะเนี่ยเขามีทางเดินให้เราเดินขึ้นมาข้างบนนะคะ ให้เราได้เห็นว่า มันอลังการขนาดไหนเพราะตอนที่เราเดินข้างล่างอ่ะเราแบบมันมองเงยขึ้นมาแล้วมันก็ตีกันไปหมดพอเรามองอีกมุมหนึ่งเราจะเห็นว่าใหญ่มากๆแล้วเขาก็จะแบ่งเป็นแบบหลายๆโซนนะคะ ทุกคนลำนี้เป็นเครื่องบินส่วนตัวแล้วก็เฮ้ยเครื่องบินส่วนตัวแล้วมันเจ๋งยังไงความเจ๋งก็คือว่าเป็นเครื่องบินส่วนตัว ลำแรกนะคะที่บินรอบโลกนะคะในปี 1947 และเรามองไป ข้างๆนะคะก็จะเป็นประเทศที่เขาเคยไปนะมีธงประเทศไทยด้วยทุกคนแปลว่าเขาเคยบินผ่านประเทศไทยด้วยนะคะเนี่ยสุดยอดมากๆเลยทั้งหมด 55 เมืองนะคะที่เขาไปจอดแวะแปลว่าน่าจะมีจอดแวะประเทศไทยนะมีใครเคยเห็นบ้างไหมในปี 1947 โอ้ยจะมีใครดูคลิปมอสไหมเนี่ยใครเกิดยุคนั้น อันนี้คือเบื้องหลังของพิพิธภัณฑ์นะคะที่เราได้เห็นเครื่องบินด้านหน้านะคะอันนี้เขาจะเป็นห้องซ่อมบำรุงเครื่องบินนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นแบบรวมอาหารฟู้ดคอร์ทนะคะมีร้านเบอร์เกอร์มีอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบแวะมากินนะคะอันนี้ในนี้เขามีแบบ Shake Shack ด้วยนะคะก็ราคาเหมือนข้างนอกนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะมามอสมองว่าบางทีอะแต่เครื่องบินอะรายละเอียดมันเยอะนะคะคือมาอยู่ได้ทั้งวันเลยไม่ต้องห่วงนะของกินเขาก็มีพร้อมนะคะเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราก็ ไปเดินดูเครื่องบินกันต่อ มันของเด็กอะเราใส่ได้ปะ เฮ้ยทุกคนลำนี้เราสะดุดมากลองดูดีๆดิเหมือนธงชาติไทยเราเลยอะตอนแรกเราก็เฮ้ยอันนี้เป็นเครื่องบินจากเมืองไทยหรือเปล่านะคะก็บอกว่าลำนี้เนี่ยเป็นเครื่องบินบังคับนะคะที่นาซาทำขึ้นมาแล้วลองสังเกตปีกมันจะไม่ตรงปีกมันจะเอียงเขาเรียกว่าเครื่องบินปีกเอียงนะคะเพื่อพอตอนมันบินเนี่ยเขาบอกว่าปีกมันจะหมุนประมาณ 60-90 องศาเพื่อเอาไว้แบบเขาเรียกว่าเป็นการสำรวจนะคะว่าปีกเอียงเนี่ยมันจะลดแรงต้าน อากาศขณะบินเหมือนว่าเอาไว้ทดสอบประสิทธิภาพเชื้อเพลิงของเครื่องบินอะไรประมาณเนี้ย วันนี้นะก็ถือว่าเราได้มาเห็นเครื่องบินที่เรียกได้ว่าเป็น ประวัติศาสตร์ของโลกนะคะหลายๆลำนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในโลกของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมนะคะ สิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแต่บางลำก็อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียเป็นความทรงจำที่หดหู่นะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าใครได้มาที่รัฐเวอร์จิเนียนะคะก็แวะมาได้นะคะที่นี่ฮุดดาวาซิสหรือว่าฮุดดาวาซีมอไม่มั่นใจในการออกเสียงนะคะเพราะว่าคุณลุงอ่ะเขาเป็นคนฮังการีนะคะ นามสกุลเขาก็เลยแบบเป็นแบบนี้เนาะก็เข้ามาชมได้นะคะเราถือว่าเราได้เนี่ยใกล้แบบใกล้ใกล้จริงๆนะคะแล้วลองคิดดูนะทุกคนนี่คือเทคโนโลยีตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2แบบยังแบบขนาดนี้และตอนนี้ปัจจุบันของเรา จะล้ำขนาดไหนถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์บอกกันนะคะว่าชอบหรือเปล่าถ้าชอบเดี๋ยวหาอะไรเจ๋งๆให้ดูอีก